เรื่องของอาการตายเนี่ยคนในทิเบตเนี่ยจะมีพิธีกรรมอยู่หลายชนิดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีแรกครับก็คือโยนในน้ำให้ปลากินแต่คนที่จะให้โยนให้ปลากินส่วนมากจะเป็นพวกคนยากคนจนพ่อไม้แม่ไม้คนที่ไม่มีความสมประกอบนะครับประเภทที่สองก็มีฝังดินฝังดินก็จะเป็นพวกติดต่อมีโรคติดต่อร้ายแรงมีอะไรที่สังคมรังเกียจให้ฝังดินคนทิเบตก็เผาเผานี่ก็จะเป็นพวกนักบวชผู้ที่มีคุณวุฒิที่สูงขึ้นก็จะมีการเผาและมีการเก็บในสถูปก็ประเภทดาลัยทั้งหลายแหละคือคนที่เป็นผู้นำแต่ว่าถ้าคนรวยใช้วิธีที่กำลังมองเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เขาจะต้องทำพิธีสวดนะครับสวดอยู่ที่บ้านสองวันครับเพราะฉะนั้นจะต้องสวดกันสองวันเต็มๆพอวันที่สามก็นำศพนะครับไม่ได้ใส่โลงนะครับมิได้ใส่เครื่องนุ่งห่ม
อืม
จะห่อด้วยผ้าครับ
ครับ
จะห่อด้วยผ้าแล้วก็จะนำมายังวัดนะครับวัดของลามะอย่างที่เห็นการสวดเนี่ยแหละครับสำคัญที่สุดเป็นการสวดส่งวิญญาณ
อืมไหนครับ
นี่วิธีการขนศพครับจากจุดที่สวดมนต์ส่งวิญญาณนะฮะจะต้องขึ้นไปบริเวณที่สูงที่สุด จุดที่จะทำพิธีให้นกแร้งจิกกินนะครับเพราะการให้นกแร้งจิกกินถือว่าเป็นการทำบุญครั้งสุดท้ายของชีวิตและเป็นการทำบุญที่ดีที่สุดซึ่งทุกคนยอมรับว่าในชาติหน้าภพหน้าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมมีการเดินทางขึ้นไปบนยอดเขาอีกประมาณเกือบสองชั่วโมง พิธีกรรมของเขานะครับเริ่มต้นก็มาจากการนำศพมาวางนะครับแล้วก็มีการค่อยๆมีการเปลื้องผ้าออก เมื่อถอดผ้าออกเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นภาพชัดๆนะเราก็จะเห็นร่างกายของผู้เสียชีวิตชัดเจน นะครับ ร่างกายของผู้เสียชีวิตนะครับก็คนนี้ก็เข้าวันที่สามนะครับเป็นพิธีปกตินะครับของคนที่มีความรับผิดชอบดูแลเขาก็จะถือมีดกันคนละหนึ่งด้ามนะครับเป็นมีดใหญ่ๆคล้ายมีดโต้นะบ้านเรามีดโต้เนี่ยแหละครับนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเขาจะมีการ ชำแหละบางส่วนของร่างกายนะฮะเพื่อให้เปิดรอยแผลขึ้น
เพื่อ
เพื่อง่ายกับนกแร้งด้วย
เพื่อให้นกแร้งกินได้ง่ายขึ้น
นั่นคือเหตุ อันนี้อันนี้นะครับเขาจะเริ่มแล้วนะเพราะมีสองศพอยู่คู่กันแต่ว่ากล้องเราจับไว้ทันแค่หนึ่งแค่หนึ่งศพนะครับก็จะมีมีดอยู่ทางมือขวาเห็นไหมครับแล้วก็ศพก็จะนอนคว่ำแล้วก็จะเริ่มกรีดนะครับจะมีกรีดบางส่วนนะครับเช่นนี่ฮะบริเวณนี้ก็จะกรีดตรงตรงก้น
ท่านผู้ชมดูตรงนี้ต้องเข้าใจนิดนึงก่อนนะครับว่ามันเป็นวัฒนธรรมนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องราวของประเพณีของเขา นี่ทำให้ดูเนี่ยมันไม่ใช่โลกเมื่อ ยี่สิบห้า นนะครับ มันเป็นเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นจริงๆขณะนี้ตอนนี้อยู่
เกิด ครับเกิดเมื่อไม่เกินสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ครับครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการสับอีกหลายส่วนทีเดียวเช่นบริเวณขาบริเวณ
ครับ